4ช่องแบบนี้ของแดงแน่นอน ถ้าเราเอาสร้อยไปวางนะครับสร้อยเราเนี่ยจะหายหรือเปล่านะ ถ้าใครเข้ามาในห้องนี้แล้วก็กดหมดแม็กบอกเลย นี่คือโคเอิญที่ผมมีล่าสุดณปัจจุบันเลยนะครับ ส่วนของและเซตที่อยู่ในตัวนี้ก็คือของที่ไปฟาร์มมาล่าสุดเลยนะครับ แล้วมูลค่าคลังตอนนี้คือ 280M หลายคนสงสัยว่าเอ้ยนั่นมัน 279.9M 280M ตอนกี่โมง ก็คือถ้าของที่ใส่อยู่ในตัวเนี่ยมันจะไม่นับมูลค่าคลังนะครับแต่ถ้าวางของลงในคลังแล้วไปดูอีกทีมันจะเป็น 280M นะครับ ผมเอาหมวกไปใส่อีกทีนึงแล้วก็เข้าไปดูคลังอีกทีมันก็จะเป็น 279 นะครับถ้ารวมของที่อยู่ในตัวด้วยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 280M กว่าๆนะครับแล้วเวลาผม stream เนี่ยก็จะมีหลายคนมาถามว่า ID นี้ซื้อมาหรือว่าฟาร์มเองผมก็ต้องบอกก่อนว่า ID นี้ผมฟาร์มเองนะครับส่วนการฟาร์มของผมเนี่ยโดยเฉลี่ยผมจะฟาร์มได้ซีซั่นละ 50M นะครับผมเล่นมา 5 ซีซั่นก็จะอยู่ที่ 250M นะแต่ว่าซีซั่นนี้เป้าหมายผมคือ 300M นะครับตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้วก็ได้ที่ 250M แล้วนะครับขาดอีก 50M ก็ 300M โคเอิร์นแล้วนะครับ และที่เห็นอยู่ในคลิปตอนนี้คือผมขายของจนรอบขายเต็มนะครับก็คือ 700/700 และของที่อยู่ในคลังหรือว่าอยู่ในตัวผมตอนนี้ก็คือรอขายอย่างเดียวนะครับดังนั้นก็คือรอตลาดรีหรือว่ารอขายลงตลาดอย่างเดียวเลยครับถ้าจะขายตอนนี้ก็ต้องโยนให้สายข่าวได้อย่างเดียวแน่นอนว่ามันได้กำไรน้อยมากๆนะครับดังนั้นรอตลาดรีดีกว่านะครับส่วนการรีของตลาดเนี่ยเขาจะรีตอนเที่ยงของวันจันทร์นะครับ แล้วบางสัปดาห์เนี่ยผมก็ฟาร์มจนคลังเต็มและขายไม่ได้นะครับแล้วทำยังไงดีก็ต้องไปเล่น ID ใหม่นะครับแล้วในคลิปนี้นะครับผมก็จะมีวิธีหาของเอิญ2วิธีหลักๆที่ผมทำอยู่ณตอนนี้นะครับ สนับสนุนโดย Redpotion บริการเติมเกมทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึงตี 1นี่คือโปรโมชั่นของเกม Arena Breakout ผมบอกได้เลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน นอกจากนี้ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกเพียบเลย หากใครสนใจเติมเกมก็สามารถทักไปที่เพจ Redpotion รับเติมเกมหรือว่าแอดไลน์ไปที่ Redpotion มีแอดด้วยนะถ้าย้อนไปเมื่อซีซั่น4นะครับณตอนนั้นผมมีของเอิร์นอยู่ที่ 200M นะครับแน่นอนว่าเซตที่ผมจะไปเล่นเนี่ยก็จะเป็นเซต 30,000 นะครับ ส่วนแผนที่ที่จะเล่นในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นแผนที่ไล่ปิดกั้นนะครับเนื่องจากผมจะไปหาของแดงนะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่1ในการหาของเอิร์นของผมนะครับนั่นก็คือฟาร์มของและก็หาของแดงนะครับ ในการหาของแดงนะครับไม่ว่าคุณจะเกิดตรงไหนผมแนะนำให้คนรีบวิ่งเข้าโมเตลทันทีก่อนหลังจะหักนะครับถ้าจะรับประทานยาแก้ปวดนะครับแนะนำให้วิ่งมาถึงจุดนี้ก่อนค่อยรับประทานนะถ้ารับประทานตั้งแต่จุดเกิดเนี่ยหลังอาจจะหักได้นะครับพอไปถึงโมเตลปุ๊บเนี่ยผมจะเข้าผ่านทางชั้นใต้ดินนะครับ เพราะเกมนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีตี้เกิดตรงสุสานหรือเปล่าเพราะบางเกมมีตี้เกิดตรงสุสานด้วยนะครับหรือว่าตรงที่ผมกินยาแก้ปวดเมื่อกี้เลยนะฮะ เหมือนจะเงียบๆเลยครับ ฟังเสียงก่อนนะว่าเป็นเสียงคนหรือเสียงบอทนะครับ จากที่ฟังเสียงดูเนี่ยน่าจะเป็นเสียงบอทนะครับ ก็ระวังให้ดีนะบางทีก็อาจจะมีคนดักอยู่แบบเงียบๆนะครับ ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามีคนอยู่หรือเปล่านะครับ ที่ผมเดินดูเนี่ยก็คือเดินเช็คดูก่อนนะครับว่าจะมีตี้อยู่หรือเปล่านะ ถ้ามั่นใจแล้วว่าไม่มีตี้ค่อยไปเปิดตู้เซฟเลยครับ เพื่อนเราทำท่าทางแปลกๆนะฮะ ชั้น2มีคนอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย เห็นเพื่อนทำท่าทางแปลกๆครับแล้วมีโซบอทนอนอย่างนี้ด้วย ศัตรูอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าวะเนี่ย มีไหม ไม่มีนะครับ ตอนนี้อยู่ในโมเตล3คนนะครับก็คือตี้เราในโมเตล3คน สับแม็กก่อนเลยแล้วกันนะครับ ห้องนี้ยังไม่มีใครเปิดนะครับเราก็เปิดเลยสิครับ ห้องนี้ผมเปิดด้วยกุญแจทองนะครับมาดูเซฟกันนะครับว่ามีของดีหรือเปล่า4ช่องแบบนี้ของแดงแน่นอน ในห้องนี้จะมีตู้เซฟอยู่2ตู้เลยครับมาดูอีกตู้กันนะฮะ เป็นของม่วงอีกหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยรอบนี้ได้ของแดงนะครับรีบเก็บใส่เซฟให้ไวเลยนะ แล้วก็ไปดูของตามจุดต่างๆนะครับว่ามีของดีหรือเปล่านะ อันนี้ในเสื้อแจ็คเก็ตกันหนาวนะครับ โอ้มีของทองด้วยนะครับ แล้วก็มีของอื่นด้วยจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วมีอะไรอีกอ๋อของแต่งปืนนะ สำหรับ รอบนี้ได้ของค่อนข้างดีนะครับนี่ครับทุกคนคือเวลามันได้ของดีเนี่ยมันก็จะดีไปเลยนะส่วนถ้าเกมไหนมันเกลือเนี่ยมันก็จะเกลือแทบทุกอันเลยนะครับ แล้วในเกมนี้คือเกมล่าสุดที่ผมได้ของแดงนะครับ หลังจากเกมนี้ไปเนี่ยเปิดห้องนี้ยังไม่เจอของแดงเลยนะครับนี่คือของแดงล่าสุดที่ผมได้นะ ตอนนี้ก็ว้าวุ่นเรื่องทางออกแล้วนะครับว่าจะออกยังไงดีล่ะทีนี้ คือของในตัวเนี่ยเต็มกระเป๋านะครับมูลค่าก็น่าจะประมาณ 5-6 แสนได้นะ แล้วตอนนี้เนี่ยมันมีตี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับจะวิ่งไปออกสุดแมปก็ไม่ได้นะครับข้างหลังก็มีตี้ดันมาอีกนะคือไปไหนไม่ได้เลยทุกคน โดน2ตี้เฝ้าอยู่นะฮะ คือเวลาผมฟาร์มเนี่ยมันชอบเป็นอย่างนี้ครับตอนนี้คือโดน2ตี้ดักอยู่นะ ดูดิแล้วของก็เต็มตัวซะด้วยนะฮะ ในเมื่อไปไหนไม่ได้ผมก็รอดักตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เพื่อนเราวิ่งไปก็แตกครับเนื่องจากโดนดักตรงทุ่งข้าวสาลีนะฮะ แล้วก็มีตี้อยู่ในโมเตลอีกนะครับเนี่ยเสียงอยู่ข้างๆผมเลยนะ ถ้าใครเข้ามาในห้องนี้แล้วก็กดหมดแม็กบอกเลย โอเคเก็บได้ดึงปิดประตูก่อนนะครับกันเขาปาระเบิดเข้ามานะ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมเล่นก่อนนะครับ เอาโดนชาร์จ ในเกมนี้นะครับก็ได้ของออกมาเพราะตู้เซฟนะครับถ้าไม่มีเซฟของแดงก่อนน่าจะตกนะครับ แล้วสร้อยที่ผมได้มาเนี่ยคือสร้อยเส้นที่5นะครับมาดูกันว่าถ้าเราเอาสร้อยไปวางนะครับสร้อยเราเนี่ยจะหายหรือเปล่านะ นี่ครับผมมีสร้อยทั้งหมด5เส้นแล้วนะก็คือครบเงื่อนไขการวางนะครับตอนนี้คือมีมูลค่าคลัง 232.8M ถ้าวางของแดงไปแล้วมูลค่าคลังจะหายไปด้วยหรือเปล่าและของแดงจะหายไปด้วยหรือเปล่ามาชมไปพร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับทุกคน สร้อยเราครบ 5/5 เส้นแล้วนะครับก่อนหน้านี้ผมก็วางสิงโตกาน้ำชาไปแล้วนี่คือสร้อย5เส้นที่ผมจะวางนะครับ โอเคตอนนี้ใช้ไปแล้วนะครับ แล้วก็วางเป็นที่เรียบร้อยไปดูคลังกันนะครับว่าสร้อยหายหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆตอนนี้มูลค่าคลังหายไป 2.1M นะครับ แล้วเราไปดูสร้อยในคลังกันนะครับว่ายังอยู่ไหม สร้อยเราอยู่ไหม สร้อยของเราหายไปเป็นที่เรียบร้อยครับ5เส้นไปแล้วครับทุกคนก็นั่นแหละทุกคนถ้าใครต้องการก็แนะนำให้ขายนะครับถ้ามันมีแบบเหลือๆค่อยเอาไปวางเล่นนะ ถ้าวางเล่นนี่คือหายไปเลยครับมันจะโชว์ได้อย่างเดียวแต่ว่ามูลค่าคลังจะลดและของก็จะหายด้วยนะครับ ส่วนเกมต่อมานะครับนี่คือวิธีเล่นวิธีที่ 2 ที่ผมจะไปเล่นนะครับเซตที่ผมใช้ก็แน่นอนว่าใช้ในมูลค่าขั้นต่ำนะครับก็คือเซต 30,000 นั่นเองนะฮะ ส่วนเกมนี้นะครับเกิดตรงสุสานนะครับถ้าเกิดใกล้โมเตลอย่างนี้แนะนำไม่รีบวิ่งเข้าทันทีนะครับ เกมนี้นะครับผมจะไม่เปิด safe นะเกมนี้ผมจะไปดักนะครับซึ่งจะเป็นวิธีที่ 2 ในการหาคนอื่นของผมนั่นก็คือ ดักคนอิ่มๆนะครับ หาที่แอบดีๆนะครับอาจจะแอบจุดเดียวกันกับเกมที่แล้วก็ได้นะฮะ หลายคนอาจสงสัยว่าเกมนี้ทำไมไม่ฟาร์มทำไมไม่หาของแดงล่ะ ก็มันคนละวิธีกันกับเกมที่แล้วนะครับเนื่องจากวิธีเล่นแบบเกมที่แล้วเนี่ยหรือว่าวิธีที่1เนี่ย ฟาร์มไปแล้วนะครับแต่ว่ากลับบ้านไม่ได้ฮะ พอเรากลับไปได้เกมนี้เราก็ไปดักสิครับ ในเกมที่1นะครับผมดักห้องนี้นะอ๋อเข้ามาปุ๊บมันมืดดีกว่ามุมนี้ เดี๋ยวขอดูแจ็คเก็ตหน่อยละกันเผื่อมีกุญแจหรือว่าของทองข้างใน โอเคไม่มีนะครับ เกมก่อนอันนี้เราดักมุมนี้เลยนะครับ เกมนี้เราก็ต้องดักมุมเดิมนี่แหละนะฮะ ขึ้นโคมไฟได้ไหมเนี่ยหาเรื่องอีกแล้วผมเนี่ย หาเรื่องอีกแล้ว หาจุดแอบดีๆเลยครับ นี่ครับมีคนเข้าชาร์จแล้วนะ เพื่อนเราแตกไว้แล้วหนึ่งครับ โอเคงั้นเราก็นั่งนิ่งๆไปก่อนนะฮะ แต่ว่าถ้าปิดประตูไว้เนี่ยผมว่ามันน่าจะ work กว่านะเดี๋ยวขอปิดประตูไว้ดีกว่านะครับ คือตอนนี้มันมีคนอยู่ในโมเตลนะทุกคนผมก็เลยต้องเดินแบบเบาๆนะ แล้วต้องระวังฝั่งหน้าต่างด้วยนะฝั่งนี้ก็อาจจะมีคนวิ่งมาก็ได้นะ แต่ถ้าเจอ T7 เราหน้าหงายนะครับ เกมนี้น่าจะไม่มีนะแต่ก็ต้องดูก่อนนะ พยายามเดินเบาๆครับอย่าเดินแรงเดี๋ยวศัตรูได้ยิน แล้วอยู่ในห้องนี้ครับมันดักได้2ทางนะทุกคนสามารถยิงทะลุหน้าต่างออกไปได้นะ คนข้างนอกเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นเรานะครับถ้าไม่สังเกตดีๆเป็นบอทดีกว่า แล้วเท้าใครบ้างวะเนี่ย เพื่อนเราอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละนะครับแต่ว่าเท้าเพียบเลยจากที่ฟังดูนะครับอีกเวฟนึงเนี่ยมันเหมือนเวฟคนเลยนะ ผมเกือบตุยเลยครับ นี่ครับอิ่มๆเลย นี่แหละทุกคนนี่ก็จะเป็นวิธีฟาร์มคนนะฮะ ของในตัวผมไม่มีอะไรเลยนะครับเนื่องจากผมยังไม่ได้ฟาร์มนะรอฟาร์มคนอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวขอเติมยาแล้วก็เก็บของก่อนนะฮะ จังหวะเมื่อกี้ถ้าเป็นคนที่ผมตุยไปแล้วนะครับ สำหรับคนที่นอนนิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ผมคาดว่าเขาน่าจะเก็บมาหลายตี้นะ คือของเขาเต็มเลยนะฮะ จัดของก่อนนะครับ ผมอาจจะเก็บของช้าหน่อยนะ ดูนะครับว่าในตัวเขายังมีอะไรอีก โอ้ยาแก้ปวดระเบิดเพียบเลย ในกระเป๋านี้ก็ยังไม่ได้ค้นนะครับ มาดูพร้อมกันนะครับ ในกระเป๋ายังมีกระเป๋าอีกนะครับ มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าในกระเป๋าเขาเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะ โอ้โหสโคปนะฮะมาก่อนเลย ด้ามจับนะครับแล้วก็ยังมีกระเป๋าอีกนะ ในกระเป๋าของกระเป๋ายังมี RPK อีกนะครับ ทุกคนดูดิเขาจัดของมาให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ดีครับจัดของไม่เป็นไม่ใช่ปัญหาครับทุกคน แล้วคนนี้จัดของมานี่โคตรเปเวอร์เลย น้ำหนักอยู่ที่ 69.1 กิโลครับทุกคนก็คือน้ำหนักไม่เกินฮะวิ่งกลับแบบสบายๆเลยนะ อันนี้ผมปั่นกระสุนเข้าเซฟนะครับเผื่อผมตุยกระสุนจะได้ไม่ตกหายฟรีๆนะฮะ สำหรับเกมนี้ก็วิ่งกลับแบบชิวๆเลยนะครับก่อนออกก็อย่าลืมเช็คด้วยนะครับ เผื่อมีคนดักหรือว่ามีคนแอบอยู่เราจะได้ไม่เสียของหรือว่าจะได้ไม่ตุยนะครับแล้วมุมข้างบ้านเนี่ยยิ่งต้องเช็คเลยนะครับเพราะมุมนั้นผมดักประจำนะ ก็ต้องเช็คเช่นกันนะครับถ้าไม่เช็คเรานี่แหละจะตุยเองนะครับ นี่ครับเช็คเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านชิวๆนะครับ เป็นไงล่ะเกมนี้ได้เกือบ 700,000 นะครับ 690,000 ยิงแค่1คิวเท่านั้นนะครับ นี่ก็จะเป็น2วิธีฟาร์มที่แตกต่างกันนะครับระหว่างฟาร์มของกับฟาร์มคนนะครับเป็นเพื่อนๆจะเลือกฟาร์มแบบไหนนะฮะโดยความคิดเห็นส่วนตัวผมเลือกวิธีที่2นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับ